อินเดียแบนแอปจากต่างประเทศกว่า สองร้อย แอป โปรแกรมเหล่านี้เป็นการให้บริการการพนันและสินเชื่อที่ผิดกฎหมาย และส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศจีน จากการรายงานของสื่อหลายฉบับ กระทรวงเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และสารสนเทศของอินเดีย ได้เริ่มกระบวนการแบนแอปการพนัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แอป และแอปสินเชื่อ เก้าสิบสี่ แอป พวกมันถูกกล่าวหาว่ามีเนื้อหาที่เป็นอันตรายต่ออำนาจอธิปไตยของอินเดีย เจ้าหน้าที่กล่าวว่าแอปเหล่านี้ดำเนินการโดยหน่วยงานในต่างประเทศรวมถึงจีน และเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของอินเดีย กระทรวงมหาดไทยของอินเดียได้ออกคำสั่งแบน หลังจากมีรายงานการตรวจสอบว่ามีการฆ่าตัวตายซึ่งเกี่ยวข้องกับแอป นอกจากนี้ยังได้รับการร้องเรียนว่าผู้ใช้ถูกคุกคาม หลังจากไม่สามารถชำระคืนเงินกู้จากแอปได้ อินเดียเคยแบนแอปจีน สองร้อยหกสิบเจ็ด แอป ตั้งแต่ฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรวมถึง TikTok Baidu และ WeChat Work กระทรวงยังไม่ได้เปิดเผยชื่อแอปที่ถูกบล็อกรอบล่าสุด